เข้าสู่กิจสตาร์กับการแข่งขันรถเหลือห้ารอบสนาม
ห้ารอบสนามครับทีมงานแจ้งนักแข่งเรียบร้อยแล้วนะครับ
อ้าวทำไมสุรเชษฐ์โดน ดี คิว ล่ะ
เมื่อวานไง ไม่มาเปล่าทะลุทะลุ น่าจะเป็นหนึ่งจุดเท่าไหร่หรือว่าอะไรเปล่าไม่รู้
อ๋อถ้า ดี คิว เมื่อวานแสดงว่าเมื่อวานอาจจะมีปัญหานิดน้อย ทะลุ qualify ไม่เป็นไรครับต่อท้ายไปต่อท้ายไง
อ๋อ B เหรอ
อ่า
อ๋อ B มี
เอาแล้วครับมาดูครับห้ารอบสนามครับในรุ่นนี้สกูตเตอร์
time ranking
Big scooter class A และ B ครับ ออกตัวไปแล้ว
สีเขียวๆครับแก๊งของ เอ็น ที สไลด์ออนครับ สีเขียวๆมันจะเป็น
โอ้ ย
อุ้ยนิดเดียวครับ
เกือบปะทะกันครับตอนนี้
ณัฐพันธ์ทองดี
ลายนอกลายในเบิร์นคันเร่งใส่บึ๊บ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 เดินคันเร่งกันโอ้โหช้ากว่าครับ
โอ้โหเอกพงศ์ศรีนรศักดิ์สินใช่ป่ะ น่าจะใช่นะหนึ่งสามสองขึ้นนำ
หมายเลข ใช่ไหมครับหมายเลขอะไรครับดูให้ดีครับชัดๆหน่อย
เดี๋ยวต้องรอโอบี ต้องรอ โอ บี ซูมปรับเป็น เอช ดี ให้หน่อย
ตอนนี้เป็นเฮดอีหยังอยู่ครับ อะไรห้าห้า ซึ่งหนึ่งสี่ห้า
หนึ่งสี่ห้าสัมพันธ์ครับโอ้โห
สัมพันธ์แซ่อึ้งครับ
กลัวโดนปัดต้อยลากไปตบหลังหกล้อ
<laughs> กลัว
สัมพันธ์แม่งบิดขึ้นเลย
กลัวกลัวป๋าต่อยล่าไปตก
ปะกลัวป่าต้อยลากไปตบหลังหกล้อสัมพันธ์ขึ้นนำครับตอนนี้ ตามด้วยน่าจะเป็นเอกพงศ์ศรีนรศักดิ์ศิลป์และชัยรัตน์โพไพพรครับรถเขียวๆ
ทานดับตอนนี้แล้วก็สัมพันธ์จะได้แชมป์ประจำปี
แต่คือต้องบอกก่อนว่า
แต่อะไรก็เกิดขึ้นได้
สนามพีระเนี่ย พี่ช้างชัยรัตน์โพไพพรเป็นคนที่ขี่เร็วมากนะครับเร็วที่สุดนะครับ
ครับ พี่ช้าง
ในบรรดาพี่ช้าง
พี่ช้างนั่นสีเขียวใช่ไหม
ครับเขียวๆเนี่ยนะครับ
นี่นี่นี่คันที่สามเนี่ยอันสามอ่า
เนี่ยครับคันที่สามเนี่ยครับชัยรัตน์โพไพพรขี่เร็วนะครับ แต่ต้องดูอีกครับเพราะว่าชัยรัตน์น้ำหนักขึ้นครับแจ้งมาเมื่อกี้น้ำหนักขึ้น
<laughs>
ทางตรงก็โดนครับธรรมดา
โอ้โหครับสัมพันธ์มาดีครับตั้งแต่ไก่เสือแดงติดสติ๊กเกอร์ให้ครับ
เขาทำทำรูปสัมพันธ์ไว้ข้างหลัง
โอ้ยโดนแซง
ทีนี้ครับ ทีนี้ครับสัมพันธ์ต้องลุ้นให้ณัฐพันธ์เนี่ย จบสามครับ จริงครับเพราะว่ามีคะแนนเก็บดีกว่า
ณัฐพันธ์จบที่สองก็ยังไม่ได้ winner นะครับ
ยังไม่ปลอดภัยครับ
คุณต้องดันจนขึ้นสุดอ่ะ
ต้อง คือต้องให้พี่ชัยรัตน์แซง
เออ
อันดับ
เอาเลยครับตอนนี้ คะแนนสะสมที่มีคูณสองขึ้นไปมีผลแล้ว
ครับ คือคือพี่
สัมพันธ์ครับสัมพันธ์
พี่ชัยรัตน์อ่ะไม่มีผลต่อคะแนนเวลาอุ้ยอุ้ยอุ้ยร้อยอาแซงอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหใจทำด้วยอะไรครับ
ใช่
ณัฐพันธ์ทองดีถือว่ารอบเหลือน้อยแล้วครับทุกอย่างใส่หมดครับหนึ่งหกแป ด เอาแล้วครับ
หนึ่งหกแปด หนึ่งสี่ห้าเอาแล้วครับหัวขบวนตอนนี้
ถ้าผมอ่านใจนะชัยรัตน์วงศ์ไพพรบอกพี่เล่นกันไปเลย
อ่า
พี่เล่นกันไปเลยพี่สองคนมีคะแนนประจำปี
<laughs> ผมไม่มี
ผมไม่มีผม
พี่ช้างบอกกลัวโพเดียมอย่างเดียว
ผมเอาถ้วย
เออ
ผมเอาถ้วยเป้โมโต สุดจริงครับโอ้โหไล่บี้เลยครับ ไล่บี้ต้อยเมืองนนท์หลงสารแดงเลยครับ
เฮ้ยทำไมรุ่นใหญ่นี่ทำไมเอเซอร์วิกจะไม่ลงมาร่วมด้วยอ่ะ
ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออเขาเก่ง automatic อ่ะ
เอาครับ นี่ครับสัมพันธ์แซ่อึ้งครับ
ดันขึ้นโค้งสองครับ จะไปต่อโค้งสามเป็นโค้งยูเทิร์นขวา เอาเลยครับสัมพันธ์ยังคงขยับยืดออกไปได้ประมาณสักสองลำรถครับแต่ต้องบอกว่าณัฐพันธ์ครับยังเกาะติดออกลายนอกแล้วค่อมเข้ามา
โอ้โหแล้วกวาดตรงนี้ครับบอกเลยว่าร้อยอาเนี่ยนะครับร้อยอาณัฐพันธ์ดีมากนะครับเนี่ยครับใจณัฐพันธ์ดูตายครับ
โอ้โหเปิดดันขึ้นไปครับ ดันขึ้นไปคือโอ้โหหันมามองเพื่อนยังไกลอยู่ครับตอนนี้ณัฐพันธ์ ยังพอที่จะไม่ค่อยมีแรงกดดันจากหลังครับ
ณัฐพันธ์ ฮัลโหล
แต่ข้างหลัง
ขอ ขอเสียงไมค์ตัวนี้ขึ้นหน่อยครับ
แต่ข้างหลังสัมพันธ์แซ่อึ้งนี่เริ่มไม่ว่างแล้วนะครับตอนนี้หลังจะเย็นโอ้โห
เอาละครับพี่ช้างชัยรัตน์บอกพี่บี้กันไปเลย
เอาละครับเปิดกว้าง
พี่บี้กันไป พี่บี้กันไปเดี๋ยวส้มมาหล่นที่ผมขอขอเสียงไมค์ตัวนี้ขึ้นหน่อยครับ
กลุ่มต่อไปนะครับกลุ่มต่อไป Yamaha Riders Club นะครับ Yamaha Riders Club เตรียมตัวนะครับนำรถไปที่ปากทาง pit เลยครับ Yamaha Riders Club please bring your bike to the gate Yamaha Riders Club นำรถไปที่ปากทาง pit ด่วนเลยครับ
เอาแล้วครับกลับมาดูที่เกมอีกทีครับตอนนี้ผู้นำจะเป็นสัมพันธ์แซ่อึ้งครับ
สโบไมยังจับกลุ่มอยู่ในอันดับสามและสี่ครับชัยรัตน์พงษ์ประไพพร
ตาม
สาม สี่ ห้าเป็นสโบไมครับแล้วดูครับเอาแล้วครับขึ้นแล้วครับตรงนี้ เอาแล้วครับนอกครับ ณัฐพันธ์ทองดี คือถ้าจบแบบนี้ ไม่รู้เลยว่าใครจะเป็นแชมป์ประจำรายการ ในปีนี้เพราะว่าคะแนนเก็บของทั้งคู่เนี่ยมันใกล้เคียงกันมากครับ พี่ชัยรัตน์เลยบอกผมไม่เสี่ยงครับปล่อยให้พี่เขาบี้กันไป โอ้ยแล้วดูครับร้อยอาตรงนี้ไม่ยกเลยครับไม่ยกไม่มีเบรกเลยครับ เอาครับ S แรกเนี่ยจะปล่อยไปก่อนครับแล้วเดี๋ยวดูครับ S ต่อไปณัฐพันธ์ขึ้นแน่ณัฐพันธ์จี้แล้วครับแล้ว S นี้ครับ S นี้สัมพันธ์สัมพันธ์ สามพันโดน สามพันห้าร้อย แล้วในไหนนี่แหละครับนี่แหละครับขึ้นมาโอ้ยไม่ทันครับ โอ้โห จิตใจของณัฐพันธ์ทำด้วยอะไรครับ
เข้าทางตรงครับ
คนตาม
รอบสุดท้ายครับ เข้าทางตรงรอบนี้
โอ้ยเอาแล้วครับ เหลือรอบสุดท้าย last lap
ไม่รู้รัฐพันธ์ชี้อะไรที่รถครับชี้ไปที่รถให้ทีมงานดูครับ
เอาแล้วครับรถน่าจะเกิดอะไรขึ้นแล้วแล้วนอกแล้วครับทุกอย่างแรกแล้วครับทุกอย่างแรกแล้วเอาครับขึ้นโอ้ไม่ได้ครับ มีอีกจุดหนึ่งที่ณัฐพันธ์ทำได้ดีกว่าสัมพันธ์ครับนั่นคือโค้งร้อยอาครับคุณผู้ชมครับจับตาดูวินาทีต่อจากนี้ครับหนึ่งหกแปดกำลังจะขึ้นแน่นอนครับเนี่ยครับดู racing line ครับสัมพันธ์ตีโค้งมาแล้วร้อยอาครับชิดเลยครับชิดแล้วชิดแล้วณัฐพันธ์ชิดแล้วครับและเข้าในอูปิดลายครับอูแม่งปิดลายดี สัมพันธ์ปิดลายดีครับ โอ้ยแจ๋วไม่ต้องมองครับไม่มีใครตามพี่แล้วครับพี่ <laughs> ไม่มีแล้ว พี่ช้างก็ปล่อยพี่แล้วไปเลยและอีกหนึ่งทีครับ เอส
S
สองเอสสอง
S สองเสียบใน S สองเข้าในไม่ได้แล้ว
ณัฐพันธ์ต้องขึ้น เอสสอง นอกในแล้วในแล้วครับแล้วก็โอ้ย
ไม่ได้แล้ว หมดสิทธิ์
นอกครับนอกนอกนอกมาแล้วแล้วต้องตัดในอีกรอบนะครับ
ถ้า ถ้าอย่างนี้หมดสิทธิ์ครับถ้าดูทรงนี้แล้วตัดลายคอมกว้างไปหน่อย
เรียบร้อยครับถ้าอย่างนี้สัมพันธ์ครับโอ้ยโอ้ย
นะครับ
โอ้โห ณัฐพันธ์สุดยอดครับ ณัฐพันธ์ โอ
จบ้แบบนี้ครับ
ย โอ้ใจหายเลยครับเมื่อกี้ณัฐพันธ์ เกือบไปครับ
Yamaha Riders Club นะครับ Yamaha Riders Club นำรถ
โอ้โห
โอ้สนุกมาก
ไปที่ปากทางพิทได้เลยครับ Yamaha Riders Club นำรถไปที่ปากทางพิทได้เลยครับ
โอ้ โห ถ้าเมื่อกี้เกิด
Yamaha Riders Club please bring your bike to the gate.
อะไรขึ้นนี่ ส้มหล่นพี่ช้างเลยนะครับ
ครับผม
ณัฐพันธ์คุมสติได้ดีมากครับ